Compositional Theory นะครับหรือก็คือทฤษฎีที่ใช้ในการจัดองค์ประกอบภาพของเรานะครับให้ดูน่าสนใจและดูดียิ่งขึ้นนะครับโดยเราจะเห็นได้จากภาพวาดหรือว่าเป็นซีนของฉากหนังต่างๆเนี่ยเขาก็จะใช้ทฤษฎีเหล่านี้เนี่ยในการเล่าหรือว่าในการสร้างภาพขึ้นมานะให้มันดูน่าสนใจและดูดียิ่งขึ้นนะครับโดยในวันนี้เนี่ยเราก็จะมี 5 ทฤษฎีนะครับสำหรับในการใช้จัดองค์ประกอบภาพให้ดูดียิ่งขึ้นนะครับผมโดยตัวอย่างที่เราจะหยิบมาใช้อธิบายประกอบคลิปในครั้งนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นซีนต่างๆของภาพยนตร์เรื่องโจ๊กเกอร์นะครับในปี 2019 นะครับผมทฤษฎีแรก rule of thirds หรือแปลเป็นไทยจุดตัด 9 ช่อง โดยทฤษฎีนี้เนี่ยจะมีเส้นทั้งหมด 4 เส้นนะครับมาตัดกันจนเกิดเป็นสี่เหลี่ยมด้วยกันทั้งหมด 9 ช่องนะแล้วโดยจะแบ่งเป็น 3 แถวแนวตั้ง และ 3 แถวแนวนอนครับและจะมีจุดที่เกิดจากการที่เส้นมาตัดกันทั้งหมดเนี่ย4เส้นจะทำให้เกิดจุดด้วยกันทั้งหมด 4 จุดนะครับทฤษฎีนี้เนี่ยก็สามารถนำไปใช้สร้าง balance ให้กับภาพ จัดระเบียบภาพ แล้วก็ทำให้ภาพไม่แข็งจนเกินไป และสามารถสร้างจุดสนใจให้กับภาพได้อีกด้วยนะครับสำหรับสายวาดนะครับหลักการใช้เนี่ยก็คือให้เราลองร่างภาพจุดตัด9ช่องลงไปก่อนนะครับก่อนที่เราจะเริ่มวาดผลงานของเราลงไปจริงๆเนี่ยโดยผมแล้วเนี่ยก่อนที่ผมจะวาดรูปผมก็จะร่างจุดตัด9ช่องไปก่อน เพื่อที่จะจัดองค์ประกอบภาพหรือดูรายละเอียดภาพรวมต่างๆ ก่อนที่จะลงมือวาดจริงลงไปนะครับส่วนสายฟิล์มเนี่ยก็ให้เราเปิดจุดตัด9ช่องที่อยู่ในกล้องนะครับแล้วก็ลองแพนกล้องหามุมจัดองค์ประกอบดูก่อนนะครับ เอาล่ะงั้นต่อไปเรามาดูวิธีการสร้าง balance กันเลยนะครับการสร้าง balance นะครับผมก็ขอยกตัวอย่างเป็นฉากนี้เลยก็แล้วกันนะครับอย่างแรกนะครับก็คือให้เราลองแบ่งครึ่งจุดตัด9ช่องก่อนนะเป็นฝั่งซ้ายและขวานะถ้าฝั่งซ้ายเนี่ยเราก็ให้มาที่สังเกตที่ตรงเส้นที่เป็นแนวตั้งด้านซ้ายแล้วก็จุด2จุดที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับก็ในฉากนี้เนี่ยเขาก็จะวางโจ๊กเกอร์หรือว่าตัวละครสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยลงไปให้ใกล้จุดกับเส้นที่อยู่ในทางด้านซ้ายนั่นเองนะส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นพิธีกรนะที่นั่งอยู่ตรงฝั่งขวานั่นเองให้ใกล้จุดหรือใกล้เส้นแนวตั้งที่อยู่ตรงฝั่งขวานะครับก็คือฉากนี้เนี่ยมันจะทำให้ดู balance กันมากขึ้นนะเพราะว่ามีตัวละคร2ตัวอยู่ทางด้านซ้ายและขวาแล้วก็อยู่ในใกล้จุดกับใกล้เส้นแนวตั้งนั่นเองมันจะทำให้ดู balance กันมากขึ้นนะเวลาการใช้เนี่ยก็ให้ใช้ในลักษณะที่ประมาณนี้นะครับถ้าเราจะสร้าง balance ให้กับภาพนะไม่ว่าจะเป็นสายฟิล์มหรือสายวาดนะครับสายวาดก็ให้วาดอะไรแนวนี้นะหรือว่าสายฟิล์มเนี่ยก็ลองถ่ายประมาณมุมอย่างนี้ดูวางจุดประมาณนี้ดูก็จะช่วยทำให้สร้าง balance ซ้ายขวาของภาพให้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็คือช็อตนี้นะครับสามารถอธิบายได้2อย่างในเวลาเดียวกันเลยนะก็คือการทำให้ภาพดูน่าสนใจแล้วก็การทำให้ภาพไม่แข็งนะก็คือภาพนี้เนี่ย เราจะเห็นได้เลยนะอาเธอร์เขายืนอยู่ตรงฝั่งซ้ายของตรงจุดตัด9ช่อง หรือว่าตรงเส้นด้านซ้ายกับจุดด้านซ้ายนั่นเองนะ การทำภาพไม่แข็งจนเกินไปเนี่ยก็คือเราจะไม่เอาสิ่งของหรือตัวละครมาวางไว้ตรงกลางของจุดตัด9ช่องนะ ก็คือเอามาวางได้นั่นแหละ แต่มันจะทำให้ดูแข็งนะ ก็เลยเขาจะมักนิยมวางเป็นไม่ตรงด้านซ้ายก็ด้านขวาของเส้นในจุดตัด9ช่องนะ ก็คือในช็อตนี้เนี่ยอาเธอร์เขาอยู่ตรงด้านซ้าย ถึงจะไม่อยู่ตรงกลางก็จริง แต่ก็ทำให้ดูน่าสนใจ แล้วก็คนดูโฟกัสมาที่เขาได้ เพราะว่า เขาอยู่ใกล้จุดแล้วก็ใกล้เส้นในจุดตัด9ช่องเอง ไอ้จุด4จุดพวกนี้เนี่ยมันก็คือเหมือนเป็นจุดที่เวลาเราวางหรือว่าสิ่งของเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันจะโฟกัสนำสายตาของคนดูเนี่ยให้ไปสนใจตรงนั้นได้นะ เพราะว่าไอ้จุดพวกนี้มันเหมือนเป็นสูตรแล้วนั่นเองในการแบบว่าวาดแบบนี้อย่างนี้เนี่ยวาดใกล้จุดเนี่ยจะทำให้แบบคนสนใจและมองภาพเราได้มากยิ่งขึ้นนะเหมือนแบบช็อตนี้เห็นไหมถึงไม่อยู่ตรงกลางซูมออกมาไกลๆก็เฮ้ยเราก็ยังสนใจเขาได้ถึงเขาจะอยู่ด้านซ้ายนั่นเองนะต่อไปนะครับก็จะเป็นการจัดระเบียบภาพโดยการใช้ rule of thirds นะครับโดยภาพนี้เนี่ยเขาจะจัดระเบียบเป็น3แถวแนวนอนด้านบนตรงกลางแล้วก็ด้านล่างนะโดยจะแบ่งเป็นด้านบนเนี่ยเห็นไหมจะเป็นท้องฟ้าอย่างเดียวเลยนะตรงกลางเนี่ยก็จะอาจจะเห็นเรือเป็นก้อนเมฆภูเขาอะไรเงี้ยส่วนตรงด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำนะโดยเขาจะแบ่งเป็น3ส่วนแนวนอนนั่นเองเห็นไหมพอเราจัดแบบนี้เนี่ยมันจะดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะถ้าเราแบบลองใช้ กด จุดตัด9ช่องหรือ rule of thirds เนี่ยมาจัดเห็นป่ะมันก็จะแบบดูเป็นระเบียบแล้วก็การที่เราเอาเรือมาไว้ใกล้จุดเห็นไหมตรงด้านซ้ายอีกแล้วเหมือนภาพอาเธอร์เมื่อกี้เลยคือเห็นป่ะมันก็ช่วยทำให้โฟกัสได้ดีมากขึ้นนะถ้าเราเอาใกล้จุดเนี่ยยิ่งใกล้จุดมันจะยิ่งทำให้ดูน่าสนใจและโฟกัสนะการจัดระเบียบส่วนใหญ่ก็จะจัดประมาณนี้แหละครับคร่าวๆโดยจะแบ่งบนท้องฟ้าล่างแม่น้ำตรงกลางก็อาจจะเป็นสิ่งที่แบบสนใจหรือบอกเล่าเรื่องนะอันนี้ก็จะเป็นภูเขาท้องฟ้าเรือนั่นเองนะก็ประมาณนี้แหละครับเอาล่ะทีนี้ผมขอเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับเมื่อกี้เราดูการจัดระเบียบแบบแถวแนวนอนแล้วใช่ไหมทีนี้เรามาดูแบบ3แถวแนวตั้งบ้างนะก็คือเราสังเกตภาพนี้นะครับภาพนี้เนี่ยเราต้องดูตรงแถวแนวตั้งด้านขวาเนี่ยเป็นหลักเลยนะคือมันจะเป็นตรงโซนที่บอกเล่าเรื่องอะไรในภาพมากที่สุดเลยนะเพราะว่าเราสังเกตตรงเงาก้อนหินที่ดูเยอะมากที่สุดแล้วก็ดูตรงตัวละครคนผู้หญิงเนี่ยที่เป็นเงาที่ยืนอยู่ตรงเส้นตรงทางด้านขวาเห็นไหมมันจะตรงเส้นตรงจุด2จุดตรงนี้พอดีทำให้ดึงสายตานำสายตามาแล้วตรงแถวแนวตรงกลางเนี่ยก็จะบอกเล่าเป็นมีเป็นก้อนเมฆ ที่อยู่ด้านบนสุดเนาะเมฆที่มากแล้วก็เมฆกลางๆแล้วก็หินที่น้อยๆส่วนฝั่งซ้ายสุดเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นอะไรที่จะไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะก็จะเห็นเป็นพื้นที่โล่งๆน้ำทะเลอะไรพวกนี้แหละเนาะอันนี้นะครับก็จะเป็นการแบบว่าจัดแบบแนวตั้งนะ ส่วนใหญ่เนี่ยการจัดระเบียบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ยถ้ามันแบ่งเป็น3แถวใช่ไหมส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบการเล่าเรื่องว่าตรงแถวไหนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าสำคัญตรงแบบโซนที่แบบไว้เล่าเรื่องสำคัญสุดเห็นป่ะมันจะมีแค่1โซนเท่านั้นเห็นไหม ไอเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นแบบแนวตั้งก็จะอยู่ตรงด้านขวาริมขวาสุดเลยที่แบบมีการบอกเล่าเรื่องมากอะไรเงี้ยนั่นเองนะก็จะประมาณนั้นนี่เองแหละครับ เอาละครับงั้นผมขอตัด part เป็น EP นี้ EP แรกก่อนนะครับก่อนที่เวลาคลิปเนี่ยมันจะนานจนเกินไปนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งไว้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้รอติดตามเป็นEP ทฤษฎีอื่นในการจัดองค์ประกอบภาพต่อไปนะเดี๋ยวรอดู EP หน้านะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยนานแล้วนะโอเคครับสำหรับผม L1IZE หรือว่า Mine นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม See you.